โมอาน่าคาเฟ่หมู่บ้านชาวเขากัดกัดมีอะไรดี ทำไมทุกทัวร์ถึงพาเรามาที่นี่ วันนี้ EP 3 เรามีคำตอบค่ะ และขอเตือนไว้ว่า ใครที่ใจไม่กล้า อย่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ของที่นี่ ไม่อย่างนั้นคุณจะเจออาการแบบนี้
นี่ คนเกือบล้มเมื่อกี้
ประสบการณ์ในการขับนั่งรถอย่างยังไงบ้างคะ
หน้ารถตู้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ตายแล้ว
นี่พอกูขับอย่างนี้ฝั่งนี้ล้มจะล้มแล้วจะจนขับครั้งนี้ไหม
นี่ตัดหน้าคันนี้ตัดหน้าคันนี้โอ้
สุดยอดจริงๆ
หายเลย
Together Travel Review พร้อมพาคนที่อยากพักไปเที่ยวรอบโลก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ออกจากซาปา station แล้วนะคะ ไกด์เรืองก็รอพวกเราอยู่ด้านหน้าแล้วล่ะค่ะ พร้อมที่จะนำทีมพวกเราไปชมโบสถ์หินซาปากัน เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองของเมืองซาปาเลยนะคะ โบสถ์แห่งนี้มีเอกลักษณ์จากโครงสร้างอาคารที่ก่อขึ้นด้วยบล็อกหินค่ะ มีอายุ100 กว่าปีเลย โดยสร้างขึ้นในช่วงที่เวียดนามถูกฝรั่งเศสปกครองนั่นเองค่ะ ใครมาซาปานะคะ ไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปเช็คอินที่โมอาน่าคาเฟ่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่ กว้างที่กำลังมาแรง สวยบรรยากาศสุดฟินกันเลย แน่นอนว่าจุดเด่นของที่นี่ก็คือรูปปั้นโมอาน่าค่ะ แล้วก็จะมีบันไดมือที่คนสามารถเดินขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ รวมถึงประตูสวรรค์แล้วก็ชิงช้าค่ะ ให้เราเดินเล่นถ่ายรูปได้หลายจุดมากๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแบบสุดๆ ค่าเข้าท่านละ 80,000 ดองต่อคน ได้น้ำมา1ขวด ร้านเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ่ายรูปที่โมอาน่าคาเฟ่กันหนำใจแล้วนะคะ ไกด์เรืองก็พาเราไปพักชิลๆที่คาเฟ่ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินไปเที่ยวชมวิถีชีวิตชาวเขาในหมู่บ้านกัดกัดกัน คาเฟ่ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยไม้ไผ่เข้ากับธรรมชาติเลยทีเดียว มีเมนูภาษาไทยให้เราด้วยนะ ไกด์บอกว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นคนไทยค่ะ ก็เลยใช้ภาษาไทยสื่อสารทำให้เข้าใจง่าย บรรยากาศด้านนอกคาเฟ่ยามบ่าย อากาศร่มรื่นมากๆค่ะ มองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่แซมไปด้วยสิ่งปลูกสร้าง ดูสบายตามากๆเลยค่ะ ไกด์เรืองรอพวกเรานำทีมไปยังหมู่บ้าน เราเดินกันมาเรื่อยๆ ไม่กี่นาทีต่อมาทางเดินก็เปลี่ยนเป็นชั้นบันไดหิน กว้างราว 1-1.5 เมตรได้ค่ะ ไหลลดหลั่นคล้ายสายน้ำตกลงไปสู่หุบผา ทุกขั้นถูกขัดจนเรียบ โดยฝ่าเท้าผู้คนที่มาเยือนนับไม่ถ้วนนะคะ ตลอดแนวมีร้านค้าพื้นบ้านตั้งโต๊ะไม้เตี้ยๆ ผ้าปักลายม้งกระเป๋าโปเซ็ตสะพายข้าง เครื่องเงิน แคนไม้ไผ่ โคมหวายสาน เสียงต่อรองที่สลับราคากันนะคะ กับเสียงกระดิ่ง หน้าแผงทำให้บันไดหินไม่ใช่แค่ทางลงธรรมดานะคะ แต่เป็นตลาดแขวนบนทางชันที่มีชีวิตขึ้นมาเลยล่ะค่ะ เมื่อบันไดสิ้นสุดที่หุบเขาลึกนะคะ เสียงน้ำตกซึงซังนะคะ เริ่มดังใกล้ขึ้น คุณก้าวลงสะพานไม้ไผ่โค้งอ่อนข้ามลำธารใสที่ไหลล้อกับก้อนหินดำมันวาว มองลงไปเห็นนักท่องเที่ยวสวมใส่ชุดชาวเขาสวยงามเลยล่ะค่ะ เข้ากันดีๆกับบรรยากาศนะคะ การเดินลงหมู่บ้านกัดกัดไม่ใช่แค่การย้ายระดับของความสูง แต่เป็นการค่อยๆไหลจากโลกเข้าสู่วิถีชีวิตเผ่าม้งค่ะ ทุกขั้นบันไดคือฉากภาพยนตร์เชิงสารคดีที่เปี่ยมด้วยสี เสียงและกลิ่น เมื่อคุณปิดกล้องในท้ายวัน คุณจะได้ฟุตเทจที่เล่าทั้งภูมิทัศน์และก็ชีวิตผู้คนในเฟรมเดียวกันอย่างสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ